สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ วันนี้กลับบ้านมานะครับก็เลย นึกถึงนะครับ คุณพ่อนะครับที่เคยมา เยี่ยมครั้งหนึ่งแล้วนะครับพอมาวันนี้ก็ แปลกขึ้นนะครับ ก็คือมีนกเยอะขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าสายต่อนะครับ ยังไงก็ต้องมีนกเข้านกออกอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เลยมาดูเผื่อมีของดีนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ท่านก็อยู่พอดีครับนี่คุณพ่อใจครับผมสวัสดีครับหลายคนอาจจะจำได้นะครับ
อันนี้ละ
นานแล้วล่ะเนาะคุณพ่อเนาะที่ผมมา
ครับ
หลายเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่นู่นก่อนปีใหม่นะคุณพ่อเนาะ
ถ้าปีกายนี่
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ มาเยี่ยมท่านหน่อยนะครับ เพราะว่าคิดถึงนะครับ ได้ผ่านพอดีนะครับพ่อวันนี้เป็นไงครับ นกตอนนี้โอ้เยอะกว่าเดิมเยอะกว่าครั้งที่แล้วอีก
9 18
18 ตัว
ไม่
<laughs> โอ้
เดือนกุมภา3มกรา4นตุธันวา
ครับ มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆออกไปเรื่อย
แล้วก็นกปีที่แล้วด้วย
นกปีที่แล้วมี4ตัว มีเป็นนกต่อ
แล้วตัวนั้นน่ะ ที่ของพ่อตัวนั้นยังอยู่ไหมครับ นกต่อตัวนั้น
ไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทีนี้ใช้นกต่อตัวใหม่ตอนนี้
ตัวใหม่อ่างหมด
อ่างตลอด
อ่าง8 คำ
อ่าง8 คำเคยนับได้ใช่ไหมครับอ่าง 8 คำโอ้โห
นับ แล้วว่าเขามาหอยไปที่มันกู้ใช่นับ
ครับ
สูงสุดคือ8
สูงสุด8 คำ
3
ต่ำสุดเท่าไหร่พ่อต่ำสุด
2 3
3 คำโอ้มันอ่างเยอะมันก็ต้อง
นี่เลยเลยมัน
โอ้ มีชื่อไหมพ่อตัวนี้มีชื่อไหม
ไหน
ตัวนี้แหละมันตั้งชื่อไหมเจ้าอะไรเดี๋ยว
อ่างเจ้าอ่างน้องโน
โอ้เจ้าอ่างน้องโนเป็นนกที่ไหนพ่อเป็นน
นกมาจากเพชรบูรณ์
กเพชรบูรณ์ น่าจะเป็นนกภูเขาไหมพ่อนกเพชรบูรณ์เนาะ
ธรรมดา
โอ้เป็นทุ่งนาธรรมดานี้ครับเป็นนกทุ่งนาเป็นนกนาทามแล้วพ่อเนาะโอ้อยากเห็นตัวเนี่ยพ่อเฉลยมันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับนี่
เลยเราจะแค่
โอ้ครับดูครับพี่น้องเฉลยเจ้าอ่างน้องโนนะครับ เป็นนกเพชรบูรณ์ว่าอย่างนั้น นะครับ ก็ต้อง รอชมครับผม จริงๆคุณพ่อมีของดีครับมาช่วงนั้นไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ขนาดนกต่อไม่อยู่แล้วก็ ตัวอื่นนะครับ ที่กำลังฝึกกำลังก็ ไม่น่าจะอยู่แล้วครับนี่มีแต่นกใหม่นะพี่น้องจะไม่ค่อยไปไว้ข้างหลังนะครับ นกใหม่ ครับ เพราะว่าหนึ่งก็จะได้คุ้นชินนะครับกับคนนะครับ คนเดินไปเดินมานะครับ นกใหม่ถ้าไปไว้ข้างหลังนี่ นะครับอู้ อ่างครับ อู้ นะครับ คุณพ่อลองอุ่นเครื่องลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอ้ ยังกลางครับตัวนี้ กลางไปใหญ่เลย ครับ ได้นะครับ ตอนนี้มีกี่ต่อพ่อตอนนี้ มีกี่ทั้งหมดกี่ต่อพ่อ4 ต่อ
ตกเดียววัด
1 กุกทั้งหมดเลยแบ่งไหมล่ะพ่อ
แต่มีคนสนใจก็สิแบ่งให้
โอ้ถ้ามีคนสนใจก็มาแบ่งได้
นี่ละตัวนึงเห็นว่าได้ยินเสียงอยู่หั่นนั่นน่ะ
โอ้ตัวครูเมื่อกี้ใช่ไหมพ่อ นี่
นี่
โอ้
ตัวนึงอยู่นี่ทางนั้นตัวนึง
ครับ ฟังเสียงครับคุณพ่อแบ่งอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ตัวเมื่อกี้นี่ครับเดี๋ยวค่อยดูพี่น้อง
งาม
ว่าจะเป็นยังไง ดูแต่สังเกตดูแล้วหางไม่หักนะพี่น้อง น่าจะใช้ได้อยู่ครับ มาดูเดี๋ยวดูเจ้าอ่างพ่อก่อนนกต่อหลักนะตอนนี้
มาหน่อยมาหน่อยยันหมายันหมา
นะครับ ตัวนี้เสียงอะไรพ่อเมื่อกี้
ตัวเสียงน้อยตัวนี้เสียงน้อยก็จะลองดูนี่
โอ้ครับ มาจากเพชรบูรณ์
ตัวก้อนงามกว่านี้
มายังไงพ่อนี่ไปเขาไปรับเอาหรือว่ายังไงหรือมาส่ง
ญาติมาให้ละ
ฮะ
ก็ญาติมาให้ยาน้
โอ เครือญาตินะครับเครือญาติเอามาให้นะครับ เนี่ยดูครับ
ตัวนี้มันสินุ่มกว่าตัวก้อน นุ่มกว่าหลาย
ครับ มีเส้นสอด้วยพี่น้อง
นี่เบิด
นะครับนกตัวนี้ ครบหมดเลยนะครับ หูช้างก็มี นะครับ นะครับลายสนับปีกลายใหญ่เนาะคุณพ่อเนาะ ครับตาม
นี่นกแอบอยู่นี่หนึ่ง
เซียนรุ่นเก่านะครับเรียกนะครับจะเรียกนก
สองสามสี่ห้าตัวเรานกมัน
ลายเล็กลายใหญ่นะครับ ส่วนผมนี่จะเรียกนะครับ ใบมะขามใบขี้เหล็กนะครับ ก็แล้วแต่สูตรนะครับแต่เซียนโบราณเขาจะเรียกลายเล็กลายใหญ่ นะครับส่วนมากลายใหญ่นี่จะอยู่กับนกหนึ่งกุก นะครับซะส่วนใหญ่ นะครับนี่
นี่ก็นี่สองคุกวัดเลยนี่ก็นี่สองคุกเลย
นะครับ โอ้ครับโซนนี้คือพ่อคัดไว้แล้วใช่ไหมครับนี่
บ่มันจับมาเซมันเสือกมันเอง
หืม
จับมาตัวมาเลยก็จับมาหอยหอยหอยมันเสือกสองคุกมัน้เอง
โอ
จักมันจัดไว้ดิ
ครับไม่ได้จัดเลย
บ่จับมาเสือกมันเอง
ครับ
ตัวนั้น
ก็คือเอามาใส่คือตอนนี้ขันหมดแล้วสองกุกฝั่งนี้ครับ
สองคุกเสียงน้อย ตัวนั้นก็สองเสียงอีกตัวเสียงตัวนี้เสียงกระมู
ครับ
เสียงกลางก็เลยสูงเสียงกลางกู
ครับ ไหนละพ่ออีกตัวนั้นนะพ่อตัวเสียงกลางเมื่อกี้นี่เอามาชมอีกหน่อยพ่อ
มันจะปีนแล้วมันจะ
เผื่อ มีคนสนใจครับ ก็ถือว่าสวยครับพี่น้องนก นะครับนกตัวนี้มีเส้นสอ ครับ นี่ สีก็ออกโทนแดงครับผม แต่ไม่แดงมากแต่ไม่แดงมาก
นะบัวอะไรแปลกไหมมันเรื่องเราพูด เดี๋ยวของจับเองก็ไปยัง
ครับไม่เป็นมันก็เป็นธรรมดาพ่อนะ นกใหม่ <laughs>
เขาบงไปวันพักสามผู้วัน
คู่ของตัวนี้ใช่ไหมพ่อ
เสียงเดียวกัน
เสียงเดียวกัน
แล้วตัวนี้
ครับ
โลกที่ว่าเราคือคน แล้วก็ข้าง8เต็มมันสูงสุด8
ครับ
ตื่นแล้ว
ครับไม่เป็นไรเพราะมันก็อยู่ที่ประสบการณ์มันนะนกแต่ละตัว
เอา
ครับ
อาจารย์เขาลอง
ครับ มันก็ต่างกันครับ
ดูอาจารย์ได้แล้ว
เดี๋ยวมาดู ตัวนี้บ้างนะครับเสียงตัวนี้เสียงกลมเพาะมากนะครับพี่น้อง
รถไข่ก็มันเสียงเดียวงู
ครับ
ว่าดูแลยังยอดนี่มันดีงูเสียงใช้ได้
นี่ โอ้ครับ นี่ครับดูตัวตนนะครับตัวนี้แดงแป๊ดเลยพี่น้อง
โอ้ตัวแล้ว เดี๋ยวเอาไปเอาตัวนี้ให้เบิ้งอีก
นะครับสวยงามมากนกตัวนี้
วันนั้นเสียงน้อยไป
ครับ หูนี่สวยทั้งคู่เลยนะพี่น้อง
ลงบ้านเขาที่ลงกัน
ตัวนี้เป็นนกแถวนี้นะครับเป็นนกพ่อบอกเมื่อกี้ นะครับเป็นนกแถวอำเภอน้ำพอง นะครับ ผมว่าอยู่มันถึง สีมันถึงคุ้นๆนะครับพี่น้อง สีมันเป็นสีที่ชินตานะครับเพราะว่าผมก็เล่นแต่นกแถวนี้ นะครับนี่ สีออกโทนแดงๆนี่แหละนะครับ นี่ตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วนะครับพี่น้อง นะครับนกเสียงกลางนะครับ ไปหาใหญ่นั่นแหละนะ คนไหนชอบนกเสียงใหญ่ก็จะว่านกเสียงกลางพอดี นะครับคนไหนชอบนกเสียงเล็กก็จะว่าตัวนี้เสียงกลางไปหาใหญ่เหมือนผมนะครับ แต่ก็สรุปก็คืออยู่โทนเสียงกลาง
นั่นนั่น นั่น
ตัวนี้อีกหนึ่งตัวตัวนี้เสียงเล็กนะครับ ตัวนี้นกต่อเหมือนกันใช่ไหมพ่อ ครับ ครับนี่ครับดูตัวครับใช่ครับ เสียงเล็กตัวก็เล็กไป เป็นธรรมดาครับพี่น้อง
นี่ลงบ้านเขาเนี่ยเรามันตัวไงวะ
ครับแถวตัวนี้ก็นกบ้านเรานี่ใช่ไหมพ่อ
งานวัดลงตัวเนี่ยมันลงข้างกันมามันเป็นสัตว์เลี้ยงกันเลยว่าเลี้ยงเลย เราวันเขาก็ได้
ครับถ้าไปเอานกต่อก็ว่าไปอย่างแล้วพ่อเนาะ
ว่ามันก็มันจะหนึ่ง
ครับได้พ่อได้กี่ตัวแล้วตัวนี้
เลย
เฉลย
3-4 ตัวแล้วแม่นหมด
สามสี่ตัวตัวนี้นะครับ ตัวข้างล่างนะพ่อตัวนี้
ตามกันนกมันรอกันเนี่ยนกอะไรๆกันน้ก
โอ นกไล่ๆกัน
ห่างกันบ่พอเดือนนะ
ครับเป็นนกหนองโนเนี่ยพ่อเนาะ
น้องหนู
ครับโอ้สวยสวยสวย
นี่ ป้าลงไปนี่ใกล้ๆนี่
ครับใช้ได้ใช้ได้บ่อเดียวกันไหมพ่อบ่อเดียวกันไหมครับนี่
วัน วายคนละคุมคนละมุมเลยตัวนี้มัน้ตั้งเงิน
โอ ครับ
คนละหมวกคนละมิตรน้องคนละโคกเลยเนี่ย
ครับ เพราะว่าคนต่อนะพ่อเนาะก็ไปแหล่งนั้นแหล่งนี้นะครับเคยไปเอามาเลี้ยงมันเป็นต่อ
เรื่องนี้มันไม่ค่อยวิ่งไปหรอกตัวนี้
ครับ ครับใช้ได้ใช้ได้พี่น้อง ตอนนี้เราเห็น3ตัวแล้วนะพ่อเนาะ3ตัวนี้แบ่งทั้งหมดเลยไหมพ่อหรือยังไง
เอากันที่ผู้นั้นอยากเล่นกันเล่นอยากเอาก็ให้เพราะเขาอยากมักน้ำกันก็แบ่งกันได้
ครับ
ถ้าจะมาลงไม่เพราะว่าแอบก็จะแบ่งให้
นกฝึก ก็มี
นี่แม่นบ่ได้ซุ่มบินอยู่นี่นี่ นี่
ครับ นกฝึกก็มีนะครับมาดูเอานะพ่อเนาะ
ไปตัวการเรียกกันเลยมันคนละแต่ว่าสน
ครับมาดูเอาดีกว่า
ราคาไหนมันก็คนละอย่าง
ครับ
ไปพอใจกันแล้วเรียกเอาไปนั่ให้ไปเลยก็ได้นะมันไป
ครับ ครับ มาหาพ่อเลยพ่ออยู่บ้านอะไรนะพ่อบ้านหนองโน
อยู่บ้านโน ว่าโนตำบลน้ำพอง
ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองนะครับจังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรพ่อเบอร์โทรครับ
จังหวัดขอนแก่น 096
ครับ
339 7710
ครับผมอันนี้ คุณพ่อใจนะครับ
ตัวนี้ ยาวกว่าตัวนั้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนั้นเสียงใหญ่กว่าตัวนี้นี่ก็
ครับ อยู่ที่คนชอบนะพ่อ
แต่ลวดลายเสียน
ว่า ครับ
สไตล์เดียวกัน
ลายไม่หนีกันนะพ่อนกสองตัวนี้ครับ
ลายบ่หนีกันตัวบ่หนีกันแต่มันมวยเป๊ะเลย
ครับ ต้องดูละเอียดกว่านี้ครับพี่น้องเวลาผมถ่ายคลิปนี้ผมไม่ค่อยได้ดูนกเท่าไหร่ผมดูแต่ในจอ กล้องของผมนะครับก็เลยไม่ได้พิจารณาเดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกรอบนึง
นกบรรณูราคาบ่แพงดอก
นะครับ ครับ พวกนี้เป็นนกแถวบ้านนะครับพี่น้องใช้ได้ครับนกแถวอำเภอน้ำพองนี่นะครับ ส่วนมากหลายบ่อเป็นตอนะครับเป็นตอ นะครับ ก็ ความรู้ก็คงจะรับกับ
ดูนี่แหละ
คุณพ่อใจไปแล้วรอบนึงแล้วนะครับก็ยังสูตรเดิมเนาะพ่อเนาะ
ครับอันเดียวกันนั่นแหละบ่เปลี่ยนแปลงหรอก
มันไม่ทิ้งไปไหนหรอกสูตรในการดูนก
บ่มันก็สูตร คือเก่าสูตรเดิมๆคือเก่า
ครับสูตรเดิมนะแต่เพียงแต่ว่าเราจะหา
เราหาแบบไหนเขามักแบบไหนผู้มาเบิ่งสิมักสนใจสิมักนกเชื่องหรือบ่เชื่องว่าซั่นไหม
ครับ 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 ก็อยู่ที่ประสบการณ์ของคนที่จะมาซื้อว่าจะชอบแบบไหน
ว่า แบบไหนก็ได้
ครับ ก็นกต่อตอนนี้4ตัวนะพ่อเนาะนกฝึกอีกประมาณ
แม่น1 2 3 4 5 6ตัว
ครับ 5-6 ตัวครับมาดูเอา
นกมันเดือน2 เดือนตัวนี้ขันมาแล้วเด้ขันมัดทุกตัวแล้ว
ครับ ครับ
ตัวนี้ เสียงท้องกุกเสียงอย่างนี้อยู่
ครับตัวนี้เสียงใหญ่นะพ่อเนาะ
ในตัวนี้ไงตัวปุ่น ตัวปุ่นตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ก็หางไม่หักพี่น้อง เสียงใหญ่นะตัวนี้
แอบมาแล้วแอบมาแล้ว
ครับนกอายุได้เท่าไหร่แล้วพ่อนี่
ได้ขวบแล้วทุกเนี่ย้
โอ ได้ขวบหมดแล้ว
ตัวผมสิขวบ แอบนี่จะขวบขึ้น
ครับ
ถ้าอายุบ่ถึงขวบผมสิบ่ออกแอบ
ครับ
เอาดูคนแข็งไว้คนอยู่บ้านมัน
นี่ครับอันนี้ เสียงใหญ่นะครับถ้านกไม่ถึงขวบเป็นไงพ่อ
ใจไปเจอนกป่าแข็งๆเขาสิหลบ นกเขาสิหนีเลย ต้องเขาคือเขาเลี้ยงไก่ให้ได้ดูเลยได้อายุ
ครับ
ว่ามันได้อายุแข็งๆไว้
ครับ อ๋อหมายถึงว่าให้ดูกมันแข็งๆไว้ก่อน
แข็งไว้ก่อน
ครับ
คือประสบการณ์เขาไปถามกันแล้วคือประกวดนกโกงนกคือเขาจะว่าอยู่ภาคใต้นี่
ครับ
เร็วที่สุดคือ5 ปี เขาเนี่ย
นกกรงเหรอพ่ออันนี้คือนกกรงใช่ไหมครับ
นกกกนกเขานี่คือกัน
โอ้นกเขาเหมือนกัน
นกเขาชาวบ้านคือกัน
ครับ
เร็วที่สุดเขาจะ5 ปีเขาจะเป็นตัวออก
ออกแข่งนะ
เลยไปถามซุ่มไปถามซุ่มปั๊บ
ครับ
เป็นไรคือเรื่องโดนเรื่องนั่นอะไรเงี้ย ตา ถ้าไปเจอดูก10ขึ้นไปเราจะไม่เท่าไรเลยหนีเขาตลอดเลย
อืมครับ
สีสูตรเข้ามากันนะอายุแข็งๆแต่สุดโตเลยนะของผมอะไร
ครับพ่อก็เลย ครับ ของพ่อกิเร็วสุดคือปีหนึ่งแล้วพ่อเนาะ
ปีนึงเร็วที่สุด
อันนี้สำหรับต่อ ครับ
เร็วที่สุดก็12 เดือนละ
ครับ อันนี้สูตรของพ่อเลยนะครับก็ ฟังเอานะครับวิธีการ
นาบ่ชั้นซุ่มกวนเดี๋ยวได้ละ14 15เอาไปมันก็บอกเสียงนี่มัด
โอ้ช่วงที่ผมทิ้งช่วงไปผมไม่ได้มาหาพ่อเนี่ยเนาะ
นั่นละ
อันนี้เป็นอีกชุดใหม่ใช่ไหมนี่
ชุดไหม
ครับชุดใหม่กำลังขึ้นนะครับ
ชุดเก่าไม่คนเหมาไปแล้ว
ครับ นกไอ้คือกำลังดีอ่ะพ่อนกสองตัวนี้คืออายุ
รถการขับเป็นมวยกับไปรุ่น
ครับวัยรุ่นเลยแล้วก็นกก็เป็น
ให้เจ็ด
ต่อถือว่าได้นกแล้วจับนกแล้ว 4-5 ตัวพอดีพอดีพ่อ สำหรับคนที่เราจะเอาไปฝึกต่อนะว่าเนาะให้มันได้นั่น
ไว้
ครับ
การใบจะใบแห้งหลายผ่านคนมันใจหวานใบแห้งเลยนก
อืมใช่ใช่พ่อเอาแนะนำหน่อยพ่อ
ร่างตัวจะออกตุ้มตัวจะออกได้เลยคอยเฮ็ดซ่าๆเย็นๆนะคน
ครับ
ออกมันไม่ออกเลยเสียนกไปเลยเนี่ยบัดตื่นไปเลืย
ครับ อ ม
มันเสียเลย
โอ้ขนาดนี้ก็คือเสียนกได้ใช่ไหมพ่ออย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้
แล้วบังคับเสียไปเลยก็มี
อืมอันนี้ขนาดยังไม่ได้ออกใช่ไหมพ่อนี่ <laughs> ยังไม่ได้ออกป่าเลยยังไม่ได้สู้นกเฉลยเลย
ขนาดเขา ไล่เขามาเรียนเนี่ย
ครับ
เจ็บตัวเจ็บขี้
ก็คือไปเลยนะพ่อเนาะบางตัวเนาะ
ไปเลย
อืมก็มีนะครับนั่นแหละ
นี่เห็นแล้ว
ครับเห็นแล้ว <laughs> นะครับฉะนั้นแล้วมันก็เกิด
เห็นนกพี่ไส้อยู่บ้านนกพี่ไส้ผม
อืมครับ
นกเคยได้เป็น10 20ตัวเลยแต่เมื่อมันเป็นยังไงอยากออกซ่าเพิ่งไม่ทางมันก็เต้นเลยเตียนก็เสียไปเลยบ่ขันบ่ยัง
โอ้
เสียนกออกนกไปเลย เห็นนกพี่ไส้อยู่บ้าน
ครับ ขนาดนกได้เยอะแล้วใช่ไหมพ่อจับเฉลยได้เยอะ
นกได้แล้วโอ้ผ่านประสบการณ์มาหลายแล้ว
ครับแต่มาเสียเพราะว่าโดนไม้ใช่ไหมครับ
โดน คนใจฮ้อน
เออ <laughs> เป็นคนใจร้อน
แต่เขาเคยเปิดปั๊มเต้นปั๊มมันไม่อยากออก
ครับ คือมันก็มีบางวันเนาะพ่อเนาะบางวันที่มันอยากออกบางวันมันไม่อยากออกนี่ก็มีนกนะ
โอ้ บาง มือใดมันสิเอานกแต่เขาเปิดปั๊มจิ้ว
อื
มันได้แค่เลย
มอันนี้คือก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ดูนะพ่อเนาะผมก็สังเกตอยู่นะ
สังเกตเลย
ครับ
คันมือใดสิซ่าอาจ
เอาแล้วอย่างวันนั้นถึงออกไปก็ครับ
ขัน กับขันซ่ามันบ่ล่ะเล่นก็ไม่อยากเล่น
ครับ ครับ
จนเขามาหลอกไกลๆมันยังเล่นให้อย่างนี้
อืมครับแต่ถ้าวันไหนที่มันจะนั่นนี่ เปิดกรงปั๊บนี่แล้วก็เปิดพระเนียดปุ๊บนี่
มา เต้นปั๊บ ปั๊บรถ
กระโดดเข้าเลยนะครับเคยมี นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ใช้ดูนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทุกตัวนะว่าเนาะมันก็ไม่ทุกตัวนะครับมันก็อยู่ ที่เราจะคุ้นเคยกับนกตัวนั้นแหละ
แล้วแต่เฮาสิ
นะครับเราต้องดูนั่นแหละคือนกที่เข้ามือนั่นแหละ
นิสัยใจคอมันเฮาต้องเบิ่งคือกันล่ะคือกันล่ะ
ครับมันอยู่ที่นิสัยของมันนั่นแหละนะครับแล้วก็
บ่แม่นเฮาสิบังคับอยู่ตลอด
ครับผมก็เนี่ยแหละครับพี่น้องสนใจนะครับนกเยอะมากนะครับ 18 ตัว
ใครต้องการนกไม่ก็มาเลี้ยงเอาได้ให้ไป
ครับผมเรื่องราคานั้นมาคุยกันเอง
ถนนในอันนี้โชคแล้วก็ได้
ครับผมมา
ความเสียใจให้ที่สับไม่ยากผมอ่ะ
ครับ ครับมาคุยกันเลยเพราะว่า
มักตัวไหนมักไม่มาไปเลี้ยง
ครับคุณพ่อใจนี่คุยง่ายอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหา ครับผมเอาละครับพี่น้องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ถ้าท่านใดสนใจก็ค่อยโทรมาหาคุณพ่อใจนะครับผมเอาละครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อใจไปก่อนครับพ่อใจครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับพ่อ